ครั้งแรกของการพาลูกข้ามฟาก
นั่งนี่นั่งเรือข้ามฟากครั้งแรกไอ้ยะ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 แล้วนี่ก็ซื้อของฝากเพื่อน หมวกใหม่เสื้อใหม่เลยนะคะ นี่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 เงยหน้าขึ้นให้ดูนะอัสมะอาจะอาจะฮะโอ้ยอะไรมันขนาดนี้
ไปแล้วเรือไปแล้วแล้วชอบฮ่องกงไหมลูก
ชอบมากเลยสนุกมากเลย
ครับมิก้าชูมือได้เลยนะ เจ้า
มึงล้มที่ไหนวะป๊อก
แบบนี้เรียกว่าเจ็บเปล่า
มันล้มชนรถ
ฮะ
เออ
อันเนี้ยคือชนรถแล้วเป็นแผล
แล้วรถบุบไปเลย
ผมไม่รู้เป็นอะไรกับฮ่องกง ผมจะเจออย่างนี้แทบทุกครั้งเลย